สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวชุดโช้คฝาท้ายไฟฟ้า Honda HR-V ครับ ตอนนี้จะมีระบบเปิดด้วย Sensor เท้านะครับ สามารถใช้เท้า เปิดได้ สามารถเปิดและปิดได้นะครับ ด้วย Sensor เท้าตัวนี้ ตัว Sensor เท้าแล้วก็สามารถเปิดปิดที่สวิตช์ ตัวเดิมของรถนะครับ ก็สามารถกดเปิดที่ตัวฝาท้าย กรเดิมของรถได้เลย ก็จะมีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งไว้สำหรับกดปิดนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้รีโมทเดิมรถได้นะครับ ลองกดดูนะฮะ ใช้รีโมทรถ กดสั่งงานได้ครับ เนี่ยครับ สามารถใช้สั่งปิดได้ด้วยนะครับ รีโมทแล้วก็ สวิตช์ด้านหน้าก็จะมีปุ่มสามารถเปิดจากหน้ารถได้นะครับ นี้เปิดจากหน้ารถ แล้วก็สามารถปิดจากที่หน้ารถได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็มีระบบป้องกันการหนีบป้องกันการเปิดมาชนสิ่งของนะครับ เต็มระบบนะครับตัวนี้ สำหรับ Honda HR-V สามารถเข้ามาติดตั้งได้นะครับ